ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของนางธิตาตันจโร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประเจียก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมินนางธิตาตันจโร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประเจียก ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนผดุงมาตรอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาส ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่าดัง อำเภอสะเดา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต3ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนวัดประเจียก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1โรงเรียนวัดประเจียกเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียน 116 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน รายงานผลการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและแผนการดำเนินการตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนด้านการพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการประชุมหารือและแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อดำเนินการวางแผนการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน เช่น การจัดทำตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน 1.2 ปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและเน้นผู้เรียนให้มีสมรรถนะ คุณลักษณะพึงประสงค์และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต พร้อมทั้งเรียนรู้อย่างมีความสุข 1.3 ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และกำหนดให้ครูนำสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สื่อพัฒนาการอ่านและการเขียน ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน มีการใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยในการพัฒนาการอ่านของนักเรียน ทำให้สถานศึกษามีสื่อและเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่หลากหลายเหมาะสมทันสมัยสำหรับผู้เรียน 1.4 นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน จัดทำปฏิทินการนิเทศอย่างชัดเจน และครูโรงเรียนวัดประเจียกได้รับการนิเทศการสอน100%ซึ่งครูทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการนิเทศ จากการสร้างความเชื่อใจรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ และเปิดโอกาสให้ครูสะท้อนผลการจัดกิจกรรมของตนเองเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งต่อไป จากกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดประเจียก ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาคือ การนิเทศภายในโดยใช้รูปแบบ Heart and Health Model ซึ่งนางธิตาตันจโรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประเจียกได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดนวัตกรรมทางการศึกษาในโครงการ Innovation for Thai Education ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา ซึ่งโรงเรียนมีการนิเทศอย่างต่อเนื่องและนำกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาช่วยในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและเรียนรู้อย่างมีความสุข 1.5 ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาครูมีวิจัยที่เป็นการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละ1เรื่อง โดยให้ครูศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นการจัดทำวิจัยโดยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำซึ่งกันและกันผ่านกระบวนการ PLC 1.6 จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดประเจียกมีการกำหนดประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนปฏิบัติการดำเนินการทบทวนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำเสนอเพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาทุกปีการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคำสั่งปฏิบัติราชการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบแบบแผนข้อบังคับ แก่คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษา เมื่อมีปัญหาให้คำปรึกษาโดยยึดหลักตามกฎหมายระเบียบแบบแผนเป็นที่ตั้ง การมอบหมายเพื่อบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ 2.2 การบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณและบริหารทั่วไปของสถานศึกษา แบ่งมอบหมายงานตามโครงสร้างการบริหารแต่ละฝ่าย ให้บุคลากรเป็นผู้รับผิดชอบ แจ้งภาระงานและดำเนินการตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับนโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการงบประมาณในโรงเรียนมีการจัดสรรงบประมาณลงสู่โครงการและกิจกรรมตามกลุ่มงานดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการ60%งานบริหารบุคคล3%งานบริหารทั่วไป25%งานบริหารงบประมาณ2% และงบประมาณสำหรับบริหารจัดการ20% 2.3 ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น โดยส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้ครูผู้สอนทุกคนเข้ารับการอบรมพัฒนา ทดสอบทักษะภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานตามหลักสูตร CEFR เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน และส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม 2.4 บริหารกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะพึงประสงค์ ข้าพเจ้าได้ออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีเครือข่ายผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายทางการศึกษา โดยร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข 2.5 จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำ โรงเรียนวัดประเจียกมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำไปใช้กับผู้เรียนอย่างจริงจัง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยดำเนินการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประเมินสังเกตและประมวลผลข้อมูลผู้เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนและครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน โรงเรียนมีแนวทางช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนอย่างมีส่วนร่วม ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5 ขั้นตอน สามารถแบ่งกลุ่มนักเรียนตามสภาพปัญหาได้ดังนี้ นักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านฐานะยากจนจำนวน 59 คน ได้รับการช่วยเหลือให้ได้รับทุนจากกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา ทุนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขจำนวน 59 คน นักเรียนกลุ่มมีปัญหาด้านการเรียนจำนวน 18 คน ได้รับการช่วยเหลือโดยการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม จัดหาสื่อและนวัตกรรมช่วยสอน พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน 2.6 ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาในฐานะกรรมการและเลขานุการ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานศึกษา โดยทำหน้าที่สะท้อนภาพของการบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นผู้ช่วยเหลือให้คำปรึกษา ทบทวนรายงานจัดเตรียมการประชุม บันทึกการประชุมรายงานผลการประชุม รวมทั้งการพิจารณานำมติข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากที่ประชุมไปสู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน 3.2 นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด โดยโรงเรียนวัดประเจียกมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนงานนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ และรายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี 3.3 สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โรงเรียนวัดประเจียกมีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา เช่น การนิเทศภายในผ่านระบบ Looker ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลการนิเทศภายใน การเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การใช้โซเชียลสร้างพลังบวก การเรียนรู้เรื่องเพศวิถี การป้องกันภัยจากการใช้ความรุนแรง การเรียนรู้เรื่องการป้องกันอันตรายในช่วงปิดภาคเรียน การเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ที่โรงเรียนจัดทำขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และเข้าใจได้ง่ายขึ้น และจากการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีค่าพัฒนาขึ้น 3.4 สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดประเจียกสร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม โดยการพัฒนาครูโดยครูมีส่วนร่วม การสร้างทีมงานร่วมระดมความคิด โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาเป็นหลักคิดในการดำเนินงานและผสมผสานศาสตร์ทางการบริหารตามบริบทของโรงเรียน ตามรูปแบบการทำงานแบบ Heart and Health Model โดยมีกระบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อน ภายใต้การทำงานด้วยความเข้าใจ เปิดโอกาสให้ครูได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา ร่วมประเมินผลและร่วมพัฒนาผลงานเพื่อปรับปรุงงานให้ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินการด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยใช้การบริหารจัดการตามหลักของบวร บ้านวัดโรงเรียน สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานศึกษาและภาคส่วนอื่น ในลักษณะการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมกันหาแนวคิด วางแผน ร่วมกันพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาระบบการให้บริการชุมชน เข้าถึงชุมชนและมีส่วนร่วมอื่นในฐานะผู้ให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ความสามารถและทักษะในด้านต่างๆของตนเอง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง ตลอดจนประเมินสภาพปัญหาหรือความต้องการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น โดยศึกษาขอบเขตของหน้าที่ที่รับผิดชอบ ดำเนินการศึกษาภาระงาน หากยังมีภาระด้านใดที่ยังไม่เข้าใจหรือต้องการพัฒนา ก็ดำเนินการค้นคว้าพัฒนาฝึกฝน ส่งเสริมให้คณะครูมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษานำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพพร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับเพื่อนผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนในรอบปีที่ผ่านมาโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและยึดนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขพร้อมทั้งได้นำนโยบายขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1 10 อ และ 9 ความสุขมาขับเคลื่อนสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษามีการบูรณาการการปฏิบัติงานทั้ง 5 ด้านให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกันดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้นข้าพเจ้าได้บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการและแบบแผนของทางราชการตลอดจนมีความก้าวหน้าและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งการบริหารจัดการบุคลากรให้เกิดคุณภาพทำให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุดต่อผู้เรียนทำให้สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ต่อสาธารณชนส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นและเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสนองนโยบายหลักคือเรียนดีมีความสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานในวันนี้นางธิตาตันจโรขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ